เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แตงโมแตงโม
ภาษาอีสานวันละคำ
แตงโมแดง
จ้าแตง
แตงโมแตงโม
เออแตงโมอย่าเพิ่งไปเก็บมันนะให้มันสุกก่อนนะคะ
มันสุกมัน
เออเอาเอาโทรศัพท์มันเจ้าอันให้เบิ้งผู้เดียวเนี่ยให้เบิ้งแตงโมเดียวเนี่ย
ที่จริง ถูกมัน
อ่าอ่า
มัน
เออเออสุกมัน
ไม่ไม่มี
เออเขาให้ดูแตงโม โอ้โห
ไม่มีที่ว่าจะใช้ใช้เล่น
โอ้ยเหยียบยอดบักแตงโมข่อยเบิดแล้วล่ะ จ้าจ้า
ไม่มีเลยไม่มีป๋า
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วไปเห็นแล้ว
อะไรเห็นอะไรอ่ะลูก
เห็นแตงโมแล้ว
เห็นแตงโมแล้ว
แตงโม
อ่าแตงโม อ้าวพอแล้วไม่เห็นแล้วไปล้างมือกันไปนู่นนู่นไปล้างมือนู่นเปิดสะ นี่ไงแตงโมอยู่ข้างนอกเนี่ย เนี่ยแตงโมอ่ะไปล้างมืออ้าวนั่นหนูหนู น้องเพชร ไม่เอาเลยน้องเพชรเนี่ย เล่นสกปรก ไปล้างมือเลยนู่น นู่นทางนี้ ทางนี้ ไม่ได้ คุณเพชรมันสิเล่นเล่นเป็นพอซ้ายเพิ่นสิบอกคืออันนั้น ไปเลยนู่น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  ล้างมือก่อนเลย
ตัวแดง
ฮะ แดงกัดบ่ ไหนกัดตรงไหนโอ้โหดอก ดอกปากกานี่เต็มเก้าอี้อยู่ ล้างมือเลย มามามา เอออ่ะยายใส่ น้องเพชรห้ามเอาขี้ดินเอาดินมาใส่อ้ายเด้อ ไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะไป อึ๊บโอ้ย ข้างสายยาง ล้างมือล้างมือ ล้างมือล้างมือ สวย กว่านี้ไม่มี อย่านะ ไม่เอาน้องเพชรมานี่ เดี๋ยว ล้างมือให้แล้วจะไปไหนแล้วไม่ให้เล่น ไม่ได้เลยมานี่อุ้ยตาน้อยน้อยมา น้อยมาเข้ามาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้น้อยมาน้อยมาน้อย เฮ้ย ล้างมือแล้วไงไม่ให้ไปเล่นนะ นั่นเฮ้ยไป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 วิ่งวิ่งวิ่งไปฉี่กับยายนางยายนางยายนางมาเร็วเร็วเร็ววิ่งไปวิ่งไป จอดจอด stop stop ไปไปแล้วไปฉี่ไปไปฉี่เร็ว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  ไปเร็วเร็ว ไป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  ไปไปโน่นหายายนางโน่น พร้อมไหมคะ มาเลย
เขาจะผลไปแล้วบอกเขาจะได้แสนคนเลย
เราไปธุระอยู่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปเลยอ้าวดับทำไม
คอนบ่ได้ปะ
ฮะ
รถน้ำมันคอนบ่ได้
เอาทำไมเป็นอย่างนั้น เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เอาขึ้นเปลี่ยน จ๋า ไปค่ะหนูจะไปนา หนูจะไปสับหน่อไม้ แม่แอนมาอยู่ไหนมันเข้าไม่ได้ค่ะ
ไอแสนไปนาไหม
หาให้ยายขี่ด้วยไหม
เฮ้
อะไรลูกโอ้ยางมัดผมตัวนั้น จิ๊บผมแล้วน่ะ แม่แอนมาอยู่ไหนมันเข้ากล้องไม่ได้ เติมน้ำมันมายัง
มาเล่มาแล้วค่ะ
ตาเล่มาแล้ว ตาเล่มาก่อนให้ตาเล่มาก่อน บ้านคุณยายน่าอยู่ค่ะน่าอยู่ค่ะมีต้นมะขามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ว้าวตาเล่ไปธุระมาแล้ว ว้าวสนุกไหม สนุกว้ายมันหลานผู้ใดนอนนี่นอเฮ้ยหน้าตาคือเป็นตาสั่งซะเนาะ ตาเย่
ตาผลไปแล้วนะ
เอาเนี่ยนะรองเท้าลงมาสิ รองเท้าจะใส่ไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วนะตาผลบอกตามไปนะ บอกตาเล่ตาม
สวยกว่านี้ไม่มี อีกแล้วไป
ตาผลไปแล้วค่ะ ตาผลไปแล้วค่ะ เออเต้นอยู่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แค่แจกมามาไม่สอนเลย
ทำไมมันไม่ถึงสิบสักทีหนึ่งมีเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เก้าดี
จ๋า
เต้นไหม
นั่งค่ะ
ไปเต้นรำวงไหม
เอาคนละข้างเลยบอ อ๋อ
อันยายเตือน เต้นวงไหม เต้นวงไหม
ค่ะ ไปอีกนู่นไปนู่นไปแล้วก็กลับมา
จับน้องเต้น
เดี๋ยวยายใส่กางเกงก่อนนะยายยายอยู่นั่นเด้อพาหลานขี่ก่อนเดี๋ยวยายไป เอาก็นั่นไงมองเห็นอยู่ในรถเมื่อกี้เนี่ย นั่นน่ะไงแม่ยังบอกเอาลงเอาลงอยู่ จ้า โอ้ยเหยียบซะนะโอ้ยเหยียบอีหลีเป๊ะบะนึง เหยียบเท่าไหร่ห้างเหยียบแม่นให้แม่นขาด แปรแลบแซบเลย เงือดไหล อืม เร็วเร็วเลี้ยวไปไปรีบไปเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ อันไม่อัน อันสองอันนี้เอามาเฮ็ดกับว่าเก็บคือกลืนคือเก่าเนาะ ใครมาทำความสะอาดเนี่ย เออ มันอยู่ที่ทำไมไม่เก็บไว้ที่เดิม ใครเอามาเนี่ย แล้วทำไมไม่เก็บ เอาไปเก็บเลย
มาเลยค่ะ
เนี่ย <laughs> สาวผู้สาวผู้สาวบ้านใด
เอาบ้านอะไร เอาบ้านแม่เตย
อย่าไปอย่าไป
อยากไปไหนไปใส่ผ้าก่อนนะ จ้า จ้า เอาตาให้เอาน้ำไปด้วยเหรอ ยายขี่แป๊บนึงเดี๋ยว ค่อยใส่ผ้าก่อนแล้วค่อยออกมา พาขี่นี่แหละ
เอาไป
ตาขี่นี่แหละอ๋ออาหารมันแล้วแหละให้กินเลยแดงอ่ะ จ้ะ ค่ะยายนางขี่เหอะขี่กลับไปกลับมาเนี่ยไม่ต้องจอด อ๋อก็ก็ขี่ไปเลย ซื้อซื้อ เนี่ยข่อยก็ได้ ยายบีเห็นในนั่นไหม เห็นยาฉีดยุงไหมยาย เห็นยาฉีดยุงไหม โอ้ เอาอันเอาตอนที่ไม่อยู่นี่ให้ฉีดยุงหน่อย ยุงป่ามันกำลังจะออก โอเคค่ะ พี่น้อง วันนี้แม่หนูเจอน้อง ที่สนามบินเกาหลี ใครไปเกาหลีหรอ ผิดคนค่ะน้องขึ้นเวทีเพิ่งลงเมื่อกี้นี่ค่ะ น้องอยู่เวทีอ่าลูกรักไทยอะค่ะลูกทุ่งรักไทย โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวยายแตนสีพาหลานนั่นแหละ โอ้จะใส่เสื้อให้น้องอยู่ค่ะระวังเต็มที่แล้วค่ะ ดูแลอย่างเต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็น